ทุกคนคะตอนนี้วันก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ วันนี้วันจะมาทานข้าวที่นี่กันค่ะ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะคะ ตอนนี้วันก็มาถึงแล้วนะคะ วันนี้วันจะมาทานข้าวที่นี่กันแล้วมันดูมาว่าที่เนี่ยเขามีบรรยากาศดีมากๆเลยแถมมีทั้ง indoor และ outdoor ด้วยเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศข้างในกันว่าร้านนี้จะมีภาพบรรยากาศยังไงเดี๋ยวตามวันมาเลยค่ะ
Small town with no one stranger, but I'm the one brand new. Met all of my neighbors, but just remember you. All that with the phone in your left hand. Look me up and down and then you said, who are you? In the back of the car, we left the party when you took me by the hand. In front of the prom king, like you hardly know my name or who I am. Leaving me so alone, Marco Polo, till you don't know where to go. Running in circles till it's 'cause I know I just can't reach you. You're something special, but damn, you're stressful. 'Cause you keep sending sign after sign, but I can't read.
เป็นยัง ไงบ้างคะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะ จะได้ฟังเสียงกันชัดๆนะ ก็อย่าลืมนะคะมาก็อย่าลืมสวมใส่แมสแบบนี้เข้ามาด้วยนะคะ ที่นี่ก็จะมีบรรยากาศการนั่งแบบว่าทั้ง outdoor แล้วก็ indoor ซึ่งใน indoor จะเป็นในโซนของคาเฟ่ที่เป็นห้องแอร์นะคะ แล้วก็ด้านหลังวันที่นั่งอยู่เนี่ยค่ะจะเป็นโซนของห้อง VIP นะคะ ก็จะมีความ special ส่วนตัวมากๆ ใครจัดกรุ๊ปจัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากนั่งห้อง VIP ที่นี่เขาก็มีนะคะ แล้วก็ในโซนที่นั่งอยู่เนี่ยสามารถแบบใกล้ชิดกับน้องปลาคาร์ฟแบบนี้ได้เลย และยังให้อาหารปลาได้ด้วยนะคะ เมื่อสักครู่วันก็ไปให้มาคือแบบน้องก็เด็นแย่งกินอาหารคือแบบเปียกไปหมดเลยค่ะ แต่ก็สนุกดีค่ะเพลินดีค่ะ ก็สำหรับบรรยากาศที่นี่มันเชื่อว่าใครมาแล้วนะคะ จะต้องแบบชอบมากๆเลยทุกคนดูด้านหลังนี้คือแบบโปร่งมันโปร่งแล้วมันก็โล่งมากๆเลยนะคะ ซึ่งที่เนี่ยเขามีพื้นที่กว้างนะคะ มันก็เลยทำให้เราสามารถเลือกมุมนั่งได้หลากหลาย และมันไม่แออัดเลยค่ะ มันก็จะแบบว่าใครมานั่งทานข้าวมากินอาหารนะคะ ก็มาดื่มหาเครื่องดื่มทานกันเบเกอรี่เขาก็มีนะคะ ขนมเขาก็มีนะคะจะว่าตรงนั้นก็จะเป็นโซนที่วันเลือกนั่งทานข้าวทางด้านนอกเห็นไหมคะมันก็จะนั่งแบบกินข้าวไป แล้วก็ดูน้องปลาไปก็จะแบบทำให้เราแบบเพลินสบายตามากๆเลยค่ะ ก็ใครมาที่นี่นะ วันเชื่อว่าทุกคนจะต้องชอบกับบรรยากาศที่นี่แน่ๆนอนเลยค่ะ เพราะว่าวันมาแล้ววันรู้สึกว่าแบบมันดูโอเคเลย แล้วก็ที่เนี่ยเขาก็จะมีเสียงเพลงค่ะ เปิดคอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกแบบเพลิดเพลินมาก ก็สำหรับเก็บภาพบรรยากาศเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันก็ตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้วเมื่อกี้สั่งอาหาร แล้วก็พี่เขาก็เอามาเสิร์ฟไปให้ที่โต๊ะเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยววันไปทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าตาอาหารกันว่าวันนี้วันสั่งเมนูอะไรมานะคะ ไปดูว่าเมนูอาหารที่วันสั่งมาจะน่าทานไหม เพราะว่าบางเมนูเขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำของที่นี่ด้วยก็เดี๋ยวตามมันไปเลยค่ะ
Hear my mention, then leave me guessing.
Yeah, you keep sending sign after sign.
ค่ะตรงนี้จะเป็นในโซนของ Outdoor เลยค่ะ ไม่ร้อนนั่งสบายมาก แล้วก็ให้เราได้ชื่นชมกับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะคะ มีฟังเสียงน้ำตก แล้วก็ดูบ่อปลาคาร์ฟแบบนี้เพลินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนอกจากตรงนี้แล้วเดี๋ยววันจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศรอบๆข้างในด้วยนะคะ ว่าบรรยากาศน่านั่งแค่ไหนแต่วันเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนจะต้องชอบที่นี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะชอบบรรยากาศร้านที่นี่ไหมคะที่นี่นะคะ ก็ถ้าใครชอบแนวธรรมชาตินะคะ มีบ่อปลาคาร์ฟนั่งสบายๆชิลๆก็แนะนำว่าร้านนี้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้มาแบบทานอาหารอิ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนในโซนห้องแอร์ก็สามารถมานั่งชิลๆได้เลยนะคะ ก็จะมีเพลงฟังตลอดการนั่งอยู่ที่นี่เลยค่ะ ใครที่ชอบเล่นกับน้องปลาคาร์ฟนะคะ ที่นี่เขายังให้อาหารปลาได้ด้วยนะคะ แต่ที่ระวังนะระวังเปียกกันด้วยนะคะเพราะน้องเขาจะแบบ แบบน้องเขาจะเล่นกับเราอ่ะคือแบบเป็นเพลินมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้อย่างที่วันเก็บภาพมาฝากนะคะ ก็มาที่นี่ได้ที่นี่ Rain Forest Cafe Bistro and Bar ค่ะ ก็มาได้เปิดบริการทุกวันนะคะถึง3 ทุ่มเลยก็มานั่งทานข้าวทานกาแฟหรือจะมานั่งเล่นคุยกันอย่างเงี้ยก็มาได้เลยค่ะ อยู่ติดริมถนนสุขุมวิทเลยนะคะ อยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทแยกชัยพฤกษ์นั่นเองค่ะลืมนะกดฝากติดตาม YouTube แล้วก็เพจ TRIP ZEED วันด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะทำวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูกันตลอดเลยค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
When you say one more time.